ครับขณะนี้เป็น ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับของชาวนาเมื่อข้าวเหลืองก็ต้องมาเกี่ยวข้าว เรามาดูด้วยกันว่า ภารกิจการเกี่ยวข้าววันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูนะครับข้าวเหลืองมากเลยนะครับแต่ละนาก็ลงเกี่ยวกันแล้ว นะครับนี่ ไร่นี้ยังไม่เหลืองเท่าไหร่แต่ไร่นี้เริ่มเหลืองแล้วอันนั้นเกี่ยวบ้างแล้วนะครับ อุปกรณ์การเกี่ยวก็มีกระติกน้ำนะครับ มีถังน้ำ นี่ ตามมาถังน้ำเตรียมเกี่ยว นี่นะครับ แม่ก็เตรียมเกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวข้าว กำลังลง นี่ต้องมีถุงมือนะครับใส่ถุงมือ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถุงมือ ครับ นี่ก็ไล่มันนะครับรอบๆถนนนี่ก็เป็นไร่มันไร่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ป่าข้าวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าจะเริ่มเกี่ยววิธีเกี่ยวข้าวเกี่ยวยังไงนะครับ นี่เป็นวิธีแบบดั้งเดิมนะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ สมัยพ่อแม่ ปู่ย่าตายายของชาวนานะครับ
ถุงมือถุงมือ
เป็นวิธีที่เราทุกคนต้อง ตามนะครับยุคใหม่นี้อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับคนส่วนใหญ่จะเรียนหนังสือ แล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาทำไร่ทำนาแล้ว ครับเริ่มลงมือแล้ว
ที่แล้วว่า เขาก็เป็น
นะครับเริ่มแล้ว แหกหน้าครับ
ทางบ้านยังไม่มีรถเกี่ยว
ทางบ้านยังไม่มีรถเกี่ยวนะครับหายากมาก ต้องใช้แบบนี้นะครับ อนาคตต่อไปก็ไม่แน่อาจจะมีรถเกี่ยวก็ได้นะครับ รถเกี่ยวก็คันละล้านนะครับแพง เกี่ยวแล้วก็ไม่ได้ดีเต็มที่นะครับ ดูนะครับข้าวทุ่งนา
บ่หลับไปเลย
ดูนะครับ นานี้ประมาณ 5 ไร่นะครับ 4-5 ไร่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ